เอาละครับแฟนคลับอยากดูตะแบกคุณมดมาดูให้หน่อยพาชมตะแบกถ้าต้องการสร้างต้องหาลักษณะนี้เป็นตอธรรมชาตินะคุณมดนะ
ใช่ครับต้น
ถ้าถ้าตอที่จะมาทดเนี่ยโอ้โหนะ
ใช่
ยากเลยนะ
ยากผม
ให้เป็นไม้ธรรมชาติ
ผมก็ไม่เคยทำนะครับเนี่ยเป็นไม้ของรุ่นพี่เขามาฝากเลี้ยงเนี่ยครับ
เออเออเออนะมาฝากเลี้ยงเป็นไงครับต้นนี้จุดเด่นมันอยู่ตรงไหนคุณมด
โคนโคนเลยครับอาจารย์
นะ
โคน
เอามาดูมาดู
โคน ต้นนี้โคนเขาแปลกมากครับ
โคนมันขึ้นอย่างเงี้ยมันมันเป็นไม้ไหมเป็นเนื้อไม้
เป็นเนื้อไม้ครับเนี่ยมันมัน
ไม่ใช่หินเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างกับผิว
อันนี้ซากมัน
ใช่ครับ
อันนี้มันทิ้งลงมาใช่ไหมคุณมด
ครับผม
อันนี้ผิวตะแบกมันจะเป็นลอกเป็นเป็นแกะเป็นสะเก็ดอย่างเงี้ย
ครับเหมือนฝรั่งอะครับ
เนี่ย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 สะเก็ดอย่างเงี้ย เวลามันขยายก็สะเก็ดอย่างเงี้ยมันมันโตขึ้นตะปุ่มตะป่ำดูผิวดิ
ครับ
โอ้โหนี่ตรงนี้สวยแล้วนะนี่คือเสน่ห์ของตะแบกนะ
ครับ
นะไปขุดมาต่อธรรมชาติ แต่ว่าเลี้ยงไม่ได้นะคุณมดนะหมายความว่าเราตอนเองเงี้ย
ใช่ใช่ครับ มันค่อนข้างจะทำยากนะครับ ผมยัง
เนี่ยดูดิโอ้โหเนี่ย เนี่ยคุณมดดู
ครับ
อันนี้ก็เป็นเองนะ
ใช่มันตอนเขามามันก็เป็นเนี่ยเนี่ยอย่าง
มันเหมือนปวกอะ
ผมว่าตรงเนี้ยมันไม่มีชีวิต แต่ตรงเนี้ยมีชีวิตเนี่ยอาจารย์เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยมันเริ่มขึ้นเองแล้วเห็นป่ะ
เนี่ยเนี่ยมันขึ้นเองเออแปลกนะ
อ่า ใช่เนี่ยตรงนี้ยังมีชีวิตแต่ตรงนี้อาจจะแห้งไปแล้วเนี่ย
นะแห้งแล้วก็ไปใหม่นี่นี่นี่มีชีวิตเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นี่แห้งไปอันนี้อันนี้แห้งแล้วเนี่ย
ครับแห้งแล้ว
แต่นี่มีชีวิต
ใช่ข้างในไม่รู้จะโบหรืออะไรก็ไม่รู้เลยครับ
นะครับแล้วข้างบนเนี่ยขึ้นมาเหมือนกันตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาเลย
ครับ
มันก็คงเป็นลักษณะเป็น เป็นตัวกินมะเร็งอะไรประมาณนี้ <laughs> มะเร็งอะ
<laughs> ครับ
นะแต่มันกลายเป็นสวยนะครับตะแบกต้นนี้ก็คือโชว์แบบนี้จุดเด่นครับ
ครับผมก็เดี๋ยวผมอาจจะลองเอาไปเปลี่ยนดินแล้วก็ทำให้มันเป็นชั้นๆเลยเพราะมันสร้างยากครับกิ่งแบบ ผมก็ไม่เคยทำเลยนะครับไม้ตัวนี้ผมยอมรับว่าเป็นไม้ที่ไม่เคยสร้างเลย เขาเอามาให้ทดลองก็เดี๋ยวจะลองจะลองกับเขาดูสักตั้งหนึ่งครับ
ตะแบก แต่มันมีหลายชนิดนะคุณมดนะ
ครับผม
อันนี้ก็ใบเล็กๆอยู่
ครับ
มันมีใบใหญ่ใบเล็กอันนี้คือว่าใบเล็กอยู่นะครับก็ให้ทุกท่านได้ดูแล้วกันนะท่านที่ถามมา
ครับ <laughs>
ว่าตะแบกสร้างยังไง
ครับ
เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับคุณมดนะ
อ่ะให้ดูไว้ก่อนตอนนี้เดี๋ยวจะเอาไปเข้าทำการผ่าตัดแล้วครับ
เออเออเดี๋ยว เออเดี๋ยวพาต่อเดี๋ยวทำให้ดูมาคราวหน้ารีวิวอัพให้ดู
<laughs> ครับ
นะครับเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งอยากให้ดู
ผิวผิวเหมือนกันเลยครับ
นะครับ มาดูไอ้ฝรั่งขี้นก
ผิว ฝรั่ง ครับ
ฝรั่งขี้นกเดี๋ยวผมเคยสร้างนะครับเคยทำแต่ว่ามันไม่สำเร็จนะฮะอย่างเงี้ยคุณมาสร้างก็เป็นออกสไตล์ลากรอบนะคุณมด
ลากรอบเลยครับต้นเนี้ย
ลากรอบ
เป็นกิ่งตอนครับ
โอ้ตอนติดเหรอ
ตอนออกง่ายมากเลยครับฝรั่งเนี่ย
โอ้โหฝรั่งทำได้ลูกมาสวย
เนี่ย ผิวเขาเหมือนตะแบกเห็นไหมครับเนี่ยมีเปลือกร่อน เนี่ย
เปลือกร่อน
ใช่
นะจุดเด่นก็คือมันจะมีลูก
ครับผม
ติดลูก
ผมทำขายไปหลายต้นแล้วนะครับเวลาเขาออกดอกเป็นพวงๆขาวๆแล้วมีลูกห้อยจะสวยมากเนี่ยฝรั่ง
จะสวยมาก จุดเด่นมันตรงนั้น
ใช่ครับ
สร้างหาจุดเด่นของไม้กันแล้วกัน
มันเป็นไม้ที่น่าเล่นนะอาจารย์แต่ผมแปลกใจว่าทำไมเขาไม่นิยมหนึ่งก็ตาคู่
อืม
ข้อตาก็ถี่
เออ
แต่ทำไมเขาไม่ค่อยเล่นกันแต่ทำจบทีไรก็ขายได้ทุกที
เออนะเพราะนั้น
<laughs>
เพราะนั้นไม่มันต้องถามเราเราทำไมไม่เล่น <laughs> นะคนซื้อเขามีรออยู่แล้ว
ครับ
นะครับนะเอาละครับขอบคุณครับคุณมดครับ
ครับสวัสดีครับ
นะเอาเอาเล็กๆน้อยๆนะแต่แต่ละทริปไป นะ